Toyota Yaris Ativ 1.2 Entry ปี 2019 โฉมปี 2017 ถึง 2022 เกียร์ออโต้ รถบ้านประหยัดน้ำมันเครื่องเบนซิน สีขาว ไมล์เพียง 84,626 กิโลเมตร พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบเบรก ABS และ Airbag คู่หน้า วิทยุ AM FM CD MP3 ไฟหน้า Multi Reflector กระจังหน้าสีดำเงา ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ไฟแสดงการขับขี่แบบประหยัด กุญแจรีโมท ระบบเซ็นทรัลล็อก เบาะหนังสีชาเย็น ยางอะไหล่คู่มือครบ ประวัติเข้าศูนย์ รถสภาพใหม่ขับดีประหยัดน้ำมัน และขับสะดวกคล่องตัว เครื่องพร้อมใช้งาน แต่งสวยสุดๆ หาเจ้าของคนใหม่สายซิ่งจ้า ราคาขาย 318,000 เอกสารดีฟรีดาวน์เครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้ 350,000 บาท ผ่อน 6,100 คูณ 72 งวด หรือ 5,467 คูณ 84 งวด ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง โทร 062 662 4952 คุณหมูรับสาย รับผ่อนประกันต่อพรบและภาษี รีไฟแนนซ์จัดได้ครบทั่วไทย
Subaru XV 2.0i AWD ปี 2016 โฉมปี 2012 ถึง 2017 สีเทา เกียร์ออโต้ เลขไมล์เพียง 114,410 กิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซิน 2.0i AWD กระจกไฟฟ้า เรือนไมล์ STI พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Paddle Shift เบาะหนังดำ เครื่องเสียง FM AM CD AUX USB ราคาขาย 318,000 บาท เอกสารดี ฟรีดาวน์เครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้ 324,000 บาท ผ่อน 5,943 คูณ 72 งวด หรือ 5,467 คูณ 84 งวด ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง โทร 062 662 4952 คุณหมูรับสาย รับผ่อนประกัน ต่อพรบและภาษี รีไฟแนนซ์จัดได้ครบ จบทั่วไทย Toyota Fortuner 2.4 V 4WD Leader ปี 2022 โฉมปี 2015 ถึงปัจจุบัน เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้ รถสีขาว 7 ที่นั่ง ไมล์เพียง 54,829 กิโลเมตร สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรก กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกหน้าหลัง ระบบควบคุมระยะการจอด สัญญาณเตือนกะระยะ 6 ตำแหน่ง ไฟหน้าส่องสว่างอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home ปัดน้ำฝนกระจกหลัง ไฟท้าย LED แบบ Light Guiding ขนาดยางหน้าหลัง 265/60 R18 ไฟ Daytime Running Lights ราวหลังคา ปัดน้ำฝนกระจกหน้าแบบพิเศษ ปรับตั้งเวลาได้ ไฟหน้า LED B-beam เบาะคนขับปรับสูงต่ำได้ ปลั๊กไฟ 12 โวลต์ 3 ตำแหน่ง พวงมาลัยหุ้มหนัง ตกแต่งลายไม้และแถบสีเงิน พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ เข้าออกได้ ภายในโทนสีดำ อุปกรณ์ภายในอื่น ๆ จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ MID มาตรวัดเรืองแสงออปติทรอน พร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ TFT หัวเกียร์หุ้มหนัง และแถบสีเงิน ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ VSC ตัวถังนิรภัย GOAA ดิสเบรก 4 ล้อ Central Lock สัญญาณกันขโมย TDS กุญแจรีโมท กุญแจนิรภัย Immobilizer ล็อกประตูอัตโนมัติ พร้อมแบตเตอรี่สำรองของระบบ ไฟเบรกดวงที่ 3 สัญญาณเตือนถอยหลัง หลอดไฟพิเศษ ระบบ Daytime Running Lights DRL อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยอื่น ๆ ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย TSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC แบบ ATRC ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติ พวงมาลัยยุบตัวได้ กระจกนิรภัย คานเหล็กเสริมนิรภัย ระบบควบคุมเฟืองท้าย ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ กล้องมองภาพขณะถอยหลัง พร้อม Back Guide Monitor กล้องมองรอบคัน PVM รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ภายในใหม่มาก ระบบไฟฟ้าครบสมบูรณ์ พร้อมใช้งาน รถสวยรอบคัน ราคา 1,180,000 บาท เอกสารดี ฟรีดาวน์ จัดไฟแนนซ์ได้ 1,320,000 บาท ผ่อน 22,051 คูณ 72 งวด หรือ 22,082 คูณ 84 งวด ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง โทร 062 662 4952 คุณหมูรับสาย รับผ่อนประกัน ต่อพรบและภาษี รีไฟแนนซ์จัดได้ครบ จบทั่วไทย
Honda Mobilio Minor Change 1.5 RS ปี 2017 โฉม 2014 ถึงปัจจุบัน สีส้ม เกียร์ออโต้ เครื่องเบนซิน ไมล์73,973 กิโลเมตร ไฟหน้า Multi Reflector เบาะหนังสีดำ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก เบาะนั่งแถว 3 พับได้ กล้องมองหลังขณะถอย ปรับอากาศผู้โดยสารแถวหลัง หน้าจอสัมผัสรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธได้ มีช่อง USB AUX และ HDMI ราคา 399,000 บาท เอกสารดีฟรีดาวน์ จัดไฟแนนซ์ได้ 473,000 บาท ผ่อน 7,457 คูณ 72 งวด หรือ 6,859 คูณ 84 งวด ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง โทร 662 4952 คุณหมูรับสาย รับผ่อนประกันต่อพรบและภาษี รีไฟแนนซ์จัดได้ครบจบทั่วไทย
Honda HR-V 1.8e Limited ปี 2015 โฉมปี 2014 ถึง 2021 เครื่องเบนซินเกียร์ออโต้ สีเทา ไมล์ 199,439 กิโลเมตร Smart Keyless Entry Push Start Button ระบบ Auto Brake Hold ระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัว VSA ระบบช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัด HSA สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน ESS สัญญาณกะระยะถอยหลัง 4 จุด พร้อมแสดงผลที่จอ ไฟท้าย LED แบบ tube กันชนด้านล่างหน้าหลัง สีเดียวกับตัวรถ FMCD Bluetooth กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ระบบใบปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาพร้อม rain sensor มาตรวัดเรืองแสงปรับเปลี่ยนได้ 7 สี และจอ MID แสดงข้อมูลการขับขี่ แผงบังแดดคู่หน้าพร้อมไฟส่องสว่าง ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้างและม่านถุงลมนิรภัย รถสภาพใหม่เอี่ยม รถครอบครัว ออปชั่นเยอะสุดๆ ได้ไปไม่มีผิดหวัง เจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดี รถดีประหยัดน้ำมัน ราคา 428,000 เอกสารดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้ 540,000 บาท ผ่อน 8,000 คูณ 72 งวด หรือ 7,358 คูณ 84 งวด ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง โทร 062 662 4952 คุณหมูรับสาย รับผ่อนประกันต่อพรบและภาษี รีไฟแนนซ์จัดได้ครบจบทั่วไทย
Honda City 1.5 CNG จากโรงงานปี 2015 โฉมปี 2014 ถึง 2018 เบนซิน เกียร์ออโต้ สีขาว รถสวยพร้อมใช้งาน ไมล์เพียง 254,237 กิโลเมตร เครื่องเล่นเสียง FM AM CD Bluetooth Defi แต่งวัดรอบ กระจกไฟฟ้า รถสวย เครื่องเดิมสมบูรณ์ รถสวยน่าใช้ ไม่ตกรุ่น ออปชั่นจัดเต็ม ประหยัดน้ำมัน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สวยรอบคัน พร้อมใช้งาน สนุกทุกการขับขี่ ไปได้ทุกที่ไร้พรมแดน ราคาขาย 268,000 บาท เอกสารดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้ 290,000 บาท ผ่อน 5,900 คูณ 72 งวด หรือ 4,607 คูณ 84 งวด ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง โทร 062 662 4952 คุณหมูรับสาย รับผ่อนประกันต่อพรบและภาษี รีไฟแนนซ์จัดได้ครบ จบทั่วไทย
Toyota Fortuner 2.4V 2WD ปี 2020 โฉมปี 2015 ถึงปัจจุบัน เครื่องดีเซล เกียร์ออโต้ สีขาว 7 ที่นั่ง ไมล์เพียง
35,408 กิโลเมตร พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปรับระดับได้ 4 ทิศทาง เกียร์ Paddle Shift และ Cruise Control ไฟหน้าแบบเลนส์โปรเจคเตอร์ Bi-Beam LED หัวเกียร์ หุ้มหนังพร้อมแถบสีเงิน ฐานเกียร์ ตกแต่งลายไม้พร้อมแถบสีเงิน มาตรวัดเรืองแสง จอแสดงข้อมูลการขับขี่ หรือ MID จอสีแบบ TFT หน้าจอแสดงผลขนาด 7 นิ้ว รองรับบลูทูธ USB ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ปุ่มกด Start เครื่องยนต์ Push Start กุญแจอัจฉริยะ Smart Keyless Entry ระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัย กล้องมองหลังขณะถอยหลัง ช่องเก็บของแบบ Cool Box ประตูด้านหลังเปิดปิดอัตโนมัติ เบาะหนังสีน้ำตาลเดิมจากโรงงาน รถครอบครัว 7 ที่นั่งภายในใหม่มาก ระบบไฟฟ้าครบสมบูรณ์พร้อมใช้งาน รถสวยรอบคัน ราคา 878,000 บาท เอกสารดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้ 950,000 บาท ผ่อน 16,406 คูณ 72 งวด หรือ 15,090 คูณ 84 งวด ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง โทร 062-662-4952 คุณหมูรับสาย รับผ่อนประกันต่อพรบและภาษี รีไฟแนนซ์จัดได้ครบจบทั่วไทย
Honda Civic 1.8S ปี 2014 โฉม FB ปี 2012 ถึง 2016 เกียร์ออโต้ สีน้ำตาล รถบ้านมือเดียว ไมล์ 131,532 กิโลเมตร เจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดี ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า เบาะหนังสีครีม พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน สวิตช์ควบคุมระบบ iMID และเครื่องเสียง ระบบสัญญาณกันขโมย ราคา 318,000 เอกสารดี ฟรีดาวน์ เครดิตดีจัดได้ 320,000 ผ่อน 7,100 คูณ 72 งวด หรือ 6,304 คูณ 84 งวด ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง โทร 062-662-4952 คุณหมูรับสาย รับผ่อนประกัน ต่อพรบและภาษี รีไฟแนนซ์จัดได้ครบจบทั่วไทย
MG5 1.5X Sunroof ปี 2022 โฉมปี 2021 ถึงปัจจุบัน สีเหลืองเครื่องเบนซินเกียร์ออโต้ ไมล์แท้เพียง 68,979 กิโลเมตร พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังสีดำตัดแดง เบาะปรับไฟฟ้า กล้องมองหลังขณะถอย และกล้อง 360 องศา หลังคาซันรูฟ ปุ่มพุชสตาร์ท แอร์หลังคอนโซลกลาง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED ภายในใหม่มาก ระบบไฟฟ้าครบสมบูรณ์พร้อมใช้งาน รถสวยรอบคัน ราคา 368,000 เอกสารดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้ 400,000 ผ่อน 6,900 คูณ 72 งวด หรือ 6,326 คูณ 84 งวด ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง โทร 062-662-4952 คุณหมูรับสาย รับผ่อนประกัน ต่อพรบและภาษี รีไฟแนนซ์จะได้ครบจบทั่วไทย